โรคกระเพาะอาหารมีสาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการติดเชื้อของแบคทีเรียตัวหนึ่งในกระเพาะอาหาร ซึ่งสามารถตรวจได้ด้วยเครื่องตรวจเป่าลมหายใจ เครื่องดังกล่าวมีข้อดีก็คือสามารถตรวจได้ในเด็กสตรีมีครรภ์ กลุ่มผู้ที่ต้องการที่จะติดตามการรักษา หลังจากที่ได้การรักษาเชื้อดังกล่าวไปแล้วนะครับ เครื่องนี้มีความไวความจำเพาะสูง มีความจำเป็นสูงที่จะต้องเตรียมตัวก่อนหน้าที่จะเข้ารับการตรวจ
สำหรับวิธีการเตรียมตัวเพื่อเป่าทดสอบลมหายใจดูเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารนะคะ มีขั้นตอนง่ายๆอยู่ ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้คนไข้งดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืน หรืออย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อนทำการทดสอบนะคะ ขั้นตอนที่สอง ให้งดทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เช่นน้ำส้ม น้ำอ้อย น้ำสับปะรด หนึ่งวันก่อนทำการทดสอบค่ะ ขั้นตอนที่สาม ให้คนไข้งดทานยาปฏิชีวนะอย่างน้อย หนึ่ง เดือน ขั้นตอนที่สี่ ให้งดทานยาลดกรดอย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ก่อนทำการทดสอบนะคะ ขั้นตอนที่ห้า สำหรับคนไข้ที่สูบบุหรี่นะคะ ให้งดการสูบบุหรี่อย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนทำการทดสอบค่ะ สำหรับวิธีการตรวจหาเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารนะคะ โดยทดสอบทางลมหายใจมีวิธีง่ายๆดังนี้ค่ะ ให้คนไข้สูดลมหายใจให้เต็มปอด จากนั้นกลั้นไว้ ห้า วินาทีนะคะ แล้วเป่าลมลงในถุงให้เต็มค่ะ จากนั้นให้คนไข้ทานยาสำหรับที่ใช้ในการทดสอบตามด้วยน้ำครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นให้คนไข้นอนตะแคงซ้าย ห้า นาทีค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วให้คนไข้ลุกนั่ง สิบห้า นาทีค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วให้คนไข้เป่าลมลงในถุงที่ใช้สำหรับการทดสอบถุงที่สองนะคะ เมื่อเป่าถุงที่สองเรียบร้อยแล้วให้รอฟังผล สิบห้า นาทีค่ะ
หากท่านติดเชื้อดังกล่าว มีความจำเป็นที่จะต้องกำจัดเชื้อนะครับ อย่าปล่อยปละละเลย จนเชื้อนั้นสร้างปัญหาให้ท่านในอนาคต